สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตตินะครับ บนช่อง YouTube กิตติ คนคำนวณทีวีนะครับ แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มา หาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ แนวทางประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เนี่ย ผมสรุปไปแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ เลขคาดการณ์6ตัวก็ 3 9 5 2 4 7 นะครับ ส่วนเลขวิ่งบนก็เลข 9 นะครับนะ เด่น 9 รอง 3 นะครับ 2 ตัว 3 ตัวก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชม แต่คลิปนี้นะครับผมหาสูตรมาเพิ่มเติมนะครับเผื่อเป็นแนวทางเพิ่มเติมได้เนาะ เผื่อบางท่านอาจจะหาแนวทางตัวเลขไว้ใช้งานนะครับ ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง เนาะ เริ่มต้นกันเลย ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือหวยวันศุกร์นะครับ ผมนำข้อมูลเก่านั่นแหละมาเล่าให้ฟัง นะครับ มาเพิ่มสูตรเพิ่มเติมให้ สูตรนี้ผมได้มาจากการจับสังเกตนะครับ ได้มาจากการจับสังเกตผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังเนาะ นะครับ คือผม จับสังเกตแล้วก็บวกวิธีการที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ บวกเข้าไปนะครับ ก็จะได้สูตร เหล่านี้ออกมาเพื่อมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ ผู้ที่ต้องการหาแนวทางตัวเลขนะครับ มาเริ่มกันเลย ฝั่งนี้นะครับก็คือวันที่งวดประจำวันที่ ส่วนตัวเลขสีแดงก็คือรางวัลที่1เนาะมีทั้งหมด6หลักด้วยกัน นะครับ ส่วนตัวเลขสีดำก็คือ เลขท้าย2ตัวหรือ2ตัวล่างนั่นเอง ส่วนที่เขียนด้วยดินสอสีดำก็คือเลขคาดการณ์ที่จะติดเด่นในวันศุกร์ถัดไปนะครับ นะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ อันนี้คาดการณ์ว่าจะเด่นในวันที่ 16 นะครับ 16 ธันวาคม 2565 นั่นเอง 2 3 4 5 6 เอ้าแล้วเลข5ตัวนี้มาได้อย่างไงนะครับนะเลข5ตัวนี้มาได้อย่างไง เห็นที่ผมวงไว้ไหม หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1แล้วก็หลักแสนรางวัลที่1นะครับ2ตัวนี้บวกกัน9บวก4เท่ากับ13นะครับ13นี่ก็จะเอาผลบวกของ หลัก เอาหลักหน่วยของผลบวกนะครับเอาหลักหน่วยของผลบวกนะครับเป็นตัวตั้งนะครับคือเลข3นั่นเอง นะครับ ตั้งไว้แล้วนับเพิ่มทีละแต้มอีก4ครั้งนะ ก็จะเป็น4 5 6 7ดังนั้นก็จะได้เลข5ตัว3 4 5 6 7เป็นตัวเลขคาดการณ์ นะครับโอเคแหละมาถึงตรงนี้แล้วท่านใดพอใจกับข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ2 3 4 5 6คือเลขคาดการณ์ในงวดนี้นะครับ ท่านใดพอใจกับ ข้อมูลเพียงเท่านี้ก็สามารถข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยแต่ท่านใดอยากตรวจสอบข้อมูล ว่าตัวเลขคาดการณ์เหล่านี้มันเป็นจริงไหม <laughs> แล้วมันเข้าบ้างไหมนะครับมันมีเลขติดเด่นทุกงวดหรือเปล่า ดูให้จบคลิปนะครับดูจบคลิปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไป อยากสนับสนุนการหาข้อมูลก็ ถ้าเป็น YouTube นะครับก็คำกล่องบรรยายใต้คลิปนะครับผมจะทิ้งช่องทางการสนับสนุนไว้ตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นเพจ Facebook ก็ เป็น ข้างบนคลิปนะชื่อคลิปนะครับก็คือ แคปชั่นนะครับบนคลิปนั่นเองบน Facebook นะครับเนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับ9บวก4เท่ากับ13นะครับก็จะเป็น3 4 5 6มาดูผล นะครับ ผมจะตรวจสอบคำตอบเฉพาะ3ตัวบนนะครับแล้วก็2ตัวล่างนะ6 5 0 6 5นะ แต่ไม่มี0ข้างล่าง6 5นี่เข้าชุด2ตัวล่างด้วยนะผมติ๊กถูกไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> คือจริงๆผมทำคลิปไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่า ไปกด stop วิดีโอไว้ก็เลยต้องทำใหม่นะ ก็คือ เด่น2ตัวครับจากเลข5ตัวเด่น2ตัว แล้วก็เข้าชุด2ตัวล่างด้วย นี่6 5นะ ต่อมาครับ0กับ3นะครับบวกกันเท่ากับ3เหมือนกันเพราะฉะนั้นเลขก็จะเป็นเลขชุดเดิม3 4 5 6 7มาดูผลนะครับ ในงวดถัดมาก็ดูวันที่ประกอบแล้วกันนะครับผมจะเรียกว่างวดถัดมางวดถัดมาแล้วกัน4 7 6 4 7 6โอ้เป็นไงล่ะเข้าชุด3ตัวเลย แล้วก็8 9นะครับเด่น3ตัวครับเด่น แค่3ตัวนั่นแหละโอ้โห อย่าว่าแค่3ตัวบนเลยครับรางวัลที่1ด้วย7 7 5 4 7 6อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ <laughs> อันนี้ลืมสังเกตเลยนะเนี่ย4 7 6ครับเข้าชุด3ตัวบนนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวบนก็มาด้วย ต่อมาครับ3เหมือนเดิมนะครับ นะ3เหมือนเดิม3 4 5 6 7นี่ไง7บวก6นะครับ มาดูผล3 7 5 3 7 5สุดยอดไหมล่ะเข้าชุด3ตัวบนอีกแล้ว แล้วก็7 9ล่างนะครับขาดแค่9ตัวเดียว7เด่นทั้งบนทั้งล่างครับตัวเดียวเด่นบนเด่นล่างเลย หลัก10ด้วยนะ10บน10ล่างเลย ถัดมาครับ4 5 6 7 8ผมจะไม่ ย้ำไอ้เลขหลักหน่วย รางวัลที่1และหลักแสนรางวัลที่1แล้วนะครับผมจะชี้มาที่ เลข5ตัวนี้แทนนะครับเลขคาดการณ์พอ4 5 6 7 8มาดูผลนะครับ7 7 4 7 7 4เข้า3ตัวบนด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะครับเบิ้ลหลัก10กับหลักร้อยนะครับ ข้างล่าง6 8 จากเลข5ตัวเด่น4ตัวครับผม เอาตรงๆไม่ต้องคิดถึง3ตัวหรอกคิดถึงแค่2ตัวพอ นะครับอันนี้ในกรณีที่เรา พอจะมี ทุนนะฮะก็เลข5ตัววินเป็นเลขชุด3ตัววินเป็นเลขชุด2ตัวได้ทั้งหมด25ชุดนะ วินกลับไปกลับมานะ4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8อย่างเงี้ยนะครับมันจะได้ทั้งหมด25ชุด วางบนล่าง50ชุดครับ กำไรนะ แต่มาดูไปเรื่อยๆว่ามันจะเข้าแบบนี้ทุกงวดไหมนะครับ8 9 0 1 2นะครับ นะมาดูผล0 5 1 0 5 1มีเฉพาะเลข1กับเลข0นะครับแล้วก็38เลข5ตัวนะครับ เด่นไป3ตัวแต่ไม่เข้าชุด2ตัวบนหรือ2ตัวล่างเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะ มันก็จะไม่ได้เข้าแบบนี้ทุกงวด แต่สิ่งที่จะมีก็คือ เลขเด่นทุกงวดแน่นอน ยิ่งถ้าเรามีวิธีจับ สังเกตเลขเด่นได้ว่าตรงไหนนะครับตำแหน่งที่เท่าไหร่มันเด่น นะครับ ได้เลขเด่นมาก็จะไปวิ่งไปรูดก็ได้นะครับ ถนัดแบบไหนก็เอานำไปใช้งานแบบนั้นนะครับผม5ตัวเด่น3ตัวก็ยังโอเคนะ1ก็นี่ไงหลักหน่วยบน8ก็หน่วยล่าง นะ เอาไปรูดก็ยังโอเคอยู่นะ ต่อมาครับ3 4 5 6 7มาดูผล7 8 7โอ้7เด่น2หลักเลยนะบนนะครับแล้วก็5 6ล่าง อีกแล้วเนาะ5 6ออกบ่อยมากเลยเนี่ย สังเกตดูไหมครับถ้าเริ่มต้นด้วยเลข3นะ เข้าชุด2ตัว3ตัวทุกงวดเลยเนี่ย <laughs> นะ นี่ก็เช่นกันนะครับ นะ อย่างน้อยๆก็เข้า2ตัวล่างอยู่นะ5 6ถัดมาครับ8 9 0 1 2มาดูผลนะครับ7 2 5เด่น2แล้วก็7 0เด่น0นะครับ เด่นแค่2ตัว แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะจาก5ตัวเด่น2ตัวเนี่ย ในวิธีการของผมนะ ผมถือว่าโอเคอยู่นะ ถึงไม่เข้าชุด2ตัว3ตัวก็แล้วกัน ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเรายังมีวิธีในการหาเลขเด่นอยู่ ต่อมาครับ0 1 2 3 4มาดูผลนะครับ1 7 1 1เด่น2หลักเลยนะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับ8 3 3เด่นล่างนะครับอันนี้เด่น2ตัวนะครับ แต่เข้าไปทั้งหมด3หลักนะ แต่ว่าก็ ไม่มีชุด2ตัว3ตัว เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าเราจะหาวิธีการจับเลขเด่นยังไง ถัดมาครับ6 7 8 9 0นะครับ 6 1 8 กับ 1 0 โอ้โห อันนี้เลข1ผมเพิ่มเติมลงไปเนาะ เพราะว่ามัน5ตัวมันไม่ถึงอะนะครับ เพราะมันขาดแค่เลข1ทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยนะครับ6 1 8 8 กับ6นี่เด่นบนนะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วย ส่วน0เด่นหลัก หน่วยล่างนะครับ นะ ผมปกติผมก็ใช้เลขคาดการณ์6ตัวนะครับผมไม่ได้เพิ่มลงไป <laughs> นะ แต่ถ้าตามสูตรตามวิธีการนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าอยาก จริงๆเลข6ตัวนะครับวินเป็นเลขชุด3ตัวมันได้ทั้งหมด20ชุดนะแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม นะครับ ก็โอเคอยู่นะ ถ้าพูดถึง ในความเป็นไปได้เนาะเลขยิ่งเยอะโอกาสถูกหวยยิ่งแยะแต่ กำไรมันก็จะลดลงนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกก็คือไม่ถูกก็แหละ <laughs> นะต่อมาครับ78901มาดูผลนะครับ4 1 7ก็1 7นะครับ6 1ล่างโอ้1เด่นบน1ล่างจาก5ตัวเหมือนเดิมครับ มีเลขติดเด่น2ตัว ถัดมาครับ6 7 8 9 0มาดูผล703อีกแล้วนะนี่703ขาดเลข3ตัวเดียวครับข้างล่าง75นะครับ จาก5ตัวเด่น2ตัว นี่คือเลขคาดการณ์ว่าจะเด่นในงวดนี้นะครับ อันนี้คือสูตรที่แล้วนะที่ผมแบ่งปันไปนะครับสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ7035ก็คือเลขต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เลขเดินต่อนะครับ7035นะครับเพราะ7มันบนล่างด้วยทั้งบนทั้งล่าง อันนี้จากสูตรที่แล้วเนาะนะ คนละสูตรนะครับคนละตัวเลขจากคนละวิธีการนะเพราะฉะนั้น แล้วก็อย่าสับสนนะครับนะอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นเลขเดินต่อ ใช้3ตัวบนกับ2ตัวล่างเป็นตัวตั้งต้นนะว่าจะเด่นในงวดถัดไป ส่วนนี้ก็คือใช้สูตร หลักหน่วยแล้วก็หลักแสนรางวัลที่1นะครับ2 3 4 5มา ผมจะมานับนะครับ มันมีอยู่5ตัวเนาะอันนี้เรียกตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5เนาะ ผมก็จะนับเลยนะ ตำแหน่งที่1ก่อนนะ นับตรงที่ผมติ๊กถูกนี่แหละ1 2 3 4 5นะครับตำแหน่งที่1นี่ เด่น5ครั้งนะ ตำแหน่งที่2นะ1 2 3 4 5 เท่ากัน ตำแหน่งที่3นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งนะครับ ตำแหน่งที่4นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งที่4นะครับเอาตำแหน่งที่5สิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้โห11 ครั้งนะครับ ตำแหน่งที่3 4 5นะครับ ก็คือเลข4เลข5เลข6ตำแหน่งที่เด่นบ่อยที่สุดก็คือเลขตำแหน่งที่5คือเลข6นะครับในงวดนี้ สูตรนี้ให้เลข6เด่นนะ แต่ว่า ในเลขสรุปผม ไม่มีเลข6นะ ไม่มีเลข6นะครับแต่ ในสำหรับ ผู้เล่นนะเนาะ คนเล่นหวยนะ เลข6กับเลข9มันก็ตัวเดียวกัน แค่กลับหัวกลับหางกันเฉยๆนะครับ คิดไม่ยาก <laughs> นะ แค่กลับหัวกลับหางกันเฉยๆแต่เลขที่เหมือนกันนะครับจากเลข5ตัว2 3 4 5เนี่ย มี2มี3มี4มี5หมดเลยไม่มีแค่เลข9กับเลข7ถ้าใครจะเอา9เป็นตัวเด่นก็อย่าลืมกลับด้วยล่ะ6 3ด้วยนะ <laughs> นะเด่นๆก็6 9นะ9 3 6 3อะไรพวกเนี้ยนะ แต่เลขเหมือนกันอยู่นะ ครับ เหมือนกันทั้ง4ตัวเนี่ย2 3 4 5นะครับ โอเคก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีได้นะครับ มันได้มาจากการมโนนะครับได้มาจากการมโน นะครับ ไม่มีเลขล็อกไม่มีเลขฟันธงไม่มีเลขสายตรงจากกองฉลากนะครับนี่คือสโลแกนของผม ได้มาจากการจับสังเกตบวกกับวิธีการที่มโนขึ้นมาเองคิดค้นขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ